สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดทอโต้ครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะฮะทุกทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ผมหมัดทอโต้นะครับก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Toyota Camry Hybrid นะครับ สองจุดห้า นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะคันนี้ใครที่กำลังหาอยู่หรือว่านะครับพลาดจากคันที่แล้วไปนะครับคันนี้มีเข้ามาแล้วนะทะเบียนสวยๆเลยนะคันนี้ หนึ่งหนึ่งแปด นะฮะคันนี้เป็น Toyota Camry Hybrid นะครับตัว สองจุดห้า นะครับไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะฮะคันนี้ราคานะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะฮะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Toyota Camry Hybrid สองจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะฮะเป็นโฉมปัจจุบันนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับรถหน่วยงานปลดระวางนะครับคันนี้ก็เข้ามาปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับขัดตรงขัดสีนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่พลาดนะครับ Camry Hybrid โฉมนี้นะครับล็อตที่แล้วนะครับล็อตนี้มีเข้ามาหนึ่งคันนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะฮะศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้านะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมหมัดทอโต้จะพาท่านผู้ชมพา เอฟ ซี เนี่ยรับชมนะครับคร่าวๆนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะครับแบบละเอียดละเอียดเหมือนทุกคลิปเลยนะครับคันอีกหนึ่งครั้งนะครับคันนี้ภายในสีเบจนะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนี่เลย เกียร์ก็เป็นเกียร์ถุงเรียบร้อยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้มีในส่วนของตัว touch screen ให้ด้วยนะครับพร้อมกับกล้องถอยหลังแท้เดิมโรงงานนะติดมากับรถเลยนะครับเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะครับนี่เลยนะครับสภาพเบาะภายในสวยๆนะครับสวยๆตึงๆเลยนะครับในส่วนตัวเบาะนะครับแล้วก็คันนี้เป็นเบาะลมเบาะแอร์ด้วยนะครับสามารถปรับนะครับในส่วนตัวเบาะลมเบาะแอร์ได้ถึงสามระดับนะครับสำหรับในส่วนตัวเบาะคู่หน้านะครับนอกจากจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับพร้อมกับแอร์แบ็กภายนอกโดยสารนะคันนี้ถึงเจ็ดจุดเลยทีเดียวนะครับนี่เลยเบาะสวยทั้งคู่หน้าเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูคู่หลังกันนะว่าตัวเบาะนะสวยๆตึงๆเหมือนคู่หน้าหรือเปล่านะคอนโซลคอนโซลต่างๆสภาพสวยเดิมนะฮะในส่วนตัวคอนโซลจอกลางต่างๆนะครับนี่เลย นะครับ คอนโซลกลางนะครับก็จะมีในส่วนตัวนะครับลายไม้นะครับดูหรูหรานะสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ Toyota Camry นะครับแผ่นสคงสครับเพจต่างๆนะครับก็เป็นแผ่นแท้เดิมตรงรุ่นนะฮะติดอยู่ที่ตัวถังนะครับรถคันนี้การันตีเหมือนเดิมนะครับไม่มีเรื่องชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับไม่มีเรื่องจมน้ำนะครับไม่มีเรื่องในส่วนตัวไฟไหม้นะครับแม้แต่พลิกคว่ำนะฮะบริษัททอโต้เราการันตีในส่วนของตัวรถนะครับ แผงประตูเป็นแผงประตูนะครับดำตัดด้วยสีเบจนะครับที่นะครับพักแขนนะครับก็จะเป็นลายไม้แบบนี้เลยนะฮะรถสวยรถสะอาดนะครับและที่สำคัญนะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับโลคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงรถหน่วยงานปลดระวางเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ หนึ่งศูนย์ สี่สี่ศูนย์ห้า นะครับนี่คือสภาพภายในห้องโดยสารนะครับสวยๆนะฮะสะอาดสะอาดตาเลยนะครับแอร์หลังมีให้สองช่องนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะฮะนอกจากจะกว้างแล้วนะครับบอกเลยว่าความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะนี่คือรถสไตล์ผู้บริหารนะครับใครที่กำลังหาใช้อยู่หรือว่าอยากจะเปลี่ยนรถใช้เป็นตัว Camry คันนี้ผมบอกเลยนะฮะตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับทางในส่วนของตัวนะครับรถนะฮะขับขี่ดีนะฮะช่วงล่างนิ่มนะภายนอกโดยสารเนี่ยค่อนข้างเงียบนะครับมากับตัวล้อแม็กอัลลอยนะฮะแท้เดิมนะขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับตัวยางคันนี้น่าจะเป็นยางปี สองพัน นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆสภาพสวยนะครับดูตัวโครงสร้างนะฮะตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆเนี่ยนะครับบอกเลยนะรถเดิมแท้แน่นอนนะฮะตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆสวยๆนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นสันเลยนะครับไฟท้าย นะครับเป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับจะมีในส่วนของตัวเอกลักษณ์ไฮบริดนะครับอยู่ที่บริเวณด้านบนทั้งสองข้างนะครับเป็นสีฟ้าๆพร้อมกับตัวโลโก้ไฮบริดนะฮะทะเบียนนี้เลยนะครับหนึ่งหนึ่งแปดนะฮะห้ากไก่สองบริสีหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเป็นรถจากอ่าเคมอเตอร์นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะรถปลดระวางกระจกแท้เดิม นะครับกระจกแท้เดิมคันนี้ก็นะฮะได้ในส่วนตัวม่านไฟฟ้าให้อยู่แล้วนะครับนี่เลย ดูเหลี่ยมดูสันนะครับของตัวโครงสร้างนะครับนี่เลยรถสวยรถเดิมนะครับทอโต้การันตีนะครับรถหน่วยงานนะครับปลดระวางรถมือเดียวนะฮะใช้มือเดียวนะครับรถพวกนี้ก็ใช้กันประมาณ สี่ถึงห้า ปีปลดระวางนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับใครหารถหน่วยงานอยู่นะครับคันนี้หนึ่งคันนะครับที่มีเข้ามานะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัว Toyota Camry นะฮะ Hybrid นะครับคันนี้นะครับภายในสวยสะอาดนะครับภายในสวยสะอาดนะครับตัวโครงสร้างนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเรานะครับการันตีมาให้เรียบร้อยนะครับตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยสภาพภายในนะครับเป็นสีเบจนะก็เพิ่มในส่วนของตัวห้องโดยสารที่ดูนะฮะสะอาดตามากขึ้นนะแล้วก็นะครับดูในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขึ้นนะฮะแต่จริงๆแล้วก็เป็นตัวโครงสร้างเท่ากันสำหรับตัวโฉมนี้โมเดลนี้นะครับแต่ในส่วนของตัวสีเนี่ยนะมันสามารถทำให้ห้องโดยสารเนี่ยนะครับ ดูสะอาดดูสะอาดและดูกว้างนะครับนี่เลย สภาพภายในสวยเรียบมากนะครับนี่เลยนะฮะหอมๆแบบนี้เลยรถเข้ามานะครับไม่มีเก็บงานในส่วนตัวเรื่องโครงสร้างนะครับคันนี้ล้างปรับสภาพขัดสีนะฮะตั้งขายได้เลยนะครับแผ่นสครับเพจอยู่ครบๆนะครับตามทรงตามซอกต่างๆนะครับซอกเดิมรายละเอียดเดิมตัวโครงสร้างเดิมนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมจะมีเวลานะครับเดี๋ยวจะมานะครับรีวิวนะครับแบบฉบับเต็มให้ดูนะถ้ายังไม่ติดจองก่อนนะครับก็ นะกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่นะครับเป็นสาวก Camry นะครับนี่เลยสภาพภายในค่อนข้างสะอาดมากๆนะฮะทั้งห้องโดยสารแถวหน้าและแถวหลังนะครับตัวบงตัวเบาะเนี่ยนะครับตึงๆทุกตัวนะฮะในส่วนตัวออปชันด้านหน้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าครบเครื่องนะกระจกพับไฟฟ้านะครับกันลื่นมีให้นะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับรอบคันก็มีให้นะแล้วก็ตัวสัญญาณเซ็นเซอร์ที่กระจกนะครับก็มีให้นะครับฝั่งด้านขวามือนะครับตัวกุญแจก็เป็น push start เรียบร้อยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับสวยๆนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลย นะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะฮะที่สำคัญเนี่ยนะบอกเลยว่าประหยัดด้วยนะสำหรับ Toyota Camry Hybrid นะฮะตัวแบตเตอรี่รับประกันถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับตัวกระจก ก็เป็นกระจกออโต้ตัดแสงนะครับพร้อมกับตัวกล้องบันทึกนะฮะแท้เดิมจากโรงงานนะครับนี่เลยนะครับภายนอกโดยสารหลังโครงหลังคาต่างๆสภาพเลี่ยมสวย นะฮะสะอาดสะอ้านพอสมควรนะครับในส่วนตัวหลังคานะครับนี่เลยนะครับ Toyota Camry Hybrid นะครับ สองจุดห้า นะครับปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับการันตีแน่นอนว่าถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้สำหรับรถที่บริษัททอโต้นะครับนึกถึง Camry นึกถึงทอโต้ได้เลยนะครับรถสวยๆรถมือเดียวตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติย้อนหลังได้นะฮะนี่คือรถนะครับประจำตำแหน่งรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะฮะเครดิตดีรายได้ cover ซื้อคนเดียวจบๆนะฮะคันนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็ได้นะครับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตแต่แล้วรายได้ cover นะครับก็สามารถจัดยอดได้เต็มเช่นเดียวกันนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับกับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ผมหมัดทอโต้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะฮะที่กดติดตามทุกๆคลิปที่ผมหมัดทอโต้รีวิววันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ